เลิกเรียนแล้ว
จะไปไหนดีอ่ะ
จะไปไหนดีอ่ะเฮ้ยไปเที่ยวสยามไหม
ไปดิ
เฮ้ยไปกันเฮ้ยไปรีบเก็บของเร็วรีบเก็บของ หนังสือค่อยติว เสร็จแล้วจะไปไหนต่อหรือเปล่าอ่ะ
อ๋อ เราคงไม่อ่ะ เราว่าจะกลับไปทบทวนบทเรียน
อ๋อเหรอ เหมือนกันเลยอ่ะ
อ่ะโอเคเข้าใจนะนักเรียน
เข้าใจค่ะ เมื่อกี้เรียนอะไรวะ
ไม่รู้อ่ะ
ไม่เข้าใจอ่ะ
เข้าใจนะคะ
เออครูครับผมมีคำถาม
ก็เมื่อกี้ไม่ฟังไงครูสอนไปแล้วเนี่ยทำไมไม่ฟังอ่ะเมื่อกี้หลับเหรอไปอ่านเอาเองแล้วกันครูไม่ทวนแล้ว เข้าใจไหมจ๊ะเด็กๆ
อ๋อหนูค่ะเอาครู เธอก่อนเลยก็ได้
อ๋อตรงไหนมาเดี๋ยวครูจะไปหา อ่ะโอเค midterm ครั้งนี้นะคะออกตั้งแต่บทที่1ถึงบทที่5ไปจำมานะคะเพราะว่ามันก็ออกอยู่แค่ในนี้นี่แหละครูก็ให้เธอเน้นไปแล้วได้79อย่ามาโวยนะคะอีก1คะแนนไม่ปัดนะคะเนี่ยก็ไปอ่านมาครูก็อุตส่าห์เน้นแล้วก็ไปจำมาให้ดีไปจำมาเอาอ่ะโอเคค่ะเลิกเรียน
แค่จำก็ได้เต็ม
จบแล้วสำหรับบทนี้ก็เดี๋ยวกลับไปทบทวนทำความเข้าใจในแบบของตัวเองเนาะแล้วก็เดี๋ยวอีกกี่วันอีกประมาณ2วันก็สอบแล้วก็ลองทบทวนกลับมาดีๆจะได้ได้คะแนนดีๆเนาะโอเคค่ะ
เออแกโตขึ้นแกอยากเป็นอะไรหรอ
อยากเป็นคนนะสิ
จะบ้าเหรอเธอก็ต้องเป็นคนอยู่แล้วอะสิแต่ฉันหมายถึงว่าเธออยากเรียนอะไร
ไม่รู้อ่ะไม่รู้ว่าคะแนนจะยื่นคณะอะไรติด
เออ โตขึ้นเธออยากเป็นอะไรหรอ
อ๋อเราอ่ะชอบเรียนสังคมเราก็เลยอยากเรียนรัฐศาสตร์จะได้ไปพัฒนาประเทศไง แล้วเธอล่ะ
อ๋อเราอะอยากเรียนแพทย์เฉพาะทางน่ะ
ส่วนแบบฝึกการทดลองนี้นะคะ ในบทนี้เนี่ยโรงเรียนเราไม่มีห้องทดลอง ก็เดี๋ยวเอาไปทำเอาเมคเอาไฮโดรเจนผสมออกซิเจนมันจะได้อะไรคิดเอาดูส่งตัวแทนมารับค่ะ
โอ้ย มีแบบฝึกหัดตลอดเลยเนาะ โอ้ย
โอเคสำหรับเรื่องนี้เนี่ยคงต้องทดลองเดี๋ยวไปเจอกันที่ห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์ข้างล่างนะคะอีก10 นาทีเจอกันค่ะ
ได้เลยค่ะครูไปกันแล้ว ที่ไปสวนวิทยาศาสตร์
โอเค students เมื่อวานนี้ที่ให้งานไปนะคะที่จะให้ present เป็นอังกฤษ เดี๋ยวครูจะ random นะคะครูจะสุ่มค่ะ เลขที่ 6 วิรยุทธ์สอนดี เชิญค่ะ เร็วๆค่ะ
Hello. My name is Virayut. My nickname is
ใครจะมา present คนแรก
หนูค่ะหนูค่ะ
แก อยากจะเข้ามหาลัยเลยเหรอ
ฉันว่านะมหาลัยอะไรก็ได้อะแต่ขอได้อยู่กับเธออะเป็นเพื่อนกันไปนานๆเลยไง เราเป็นเพื่อนกัน ใช่ เธออยากเรียนมหาลัยอะไรหรอ
อ๋อ เราอยากเรียนมหาลัย National University of Singapore อ่ะ
แต่เราอะอยากเรียนมหาลัย University of Cambridge น่ะ
อ๋อ เราอยากเรียนรัฐศาสตร์ เราอยากไปพัฒนาประเทศ
ก้าวอย่ามาโวยนะคะ ไม่ให้นะคะ เพราะครูบอกหือบอกแล้วบอกหือบอกแล้วบอกหือบอกแล้ว สุ่มนะคะที่เมื่อวานนี้ อุ้ยเอาใหม่พูด
แค่จำก็ได้ นี่ ไม่มองกล้อง
อ้าว